สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวเนยกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้เราจะมากินมะเดื่อกับพริกเกลือจ้า มะเดื่อบ้านๆของเรานี่แหละนะคะโอ้ยลูกใหญ่ๆนี่ถ้าเอาไป ต้มแล้วก็เอาไปกินกับน้ำพริกกับข้าวทุกคนมันอร่อยมากนี่ค่ะ มาเรามาลองกินกับพริกเกลือกันเลย อ่าน้องแอร์ระวังหลุดนะลูก โอ้ยจะเป็นยังไงนะมะเดื่อกับพริกเกลือ นี่ลูกนี้เริ่มแดงๆแล้วนะคะ วิบิเริ่มอ่อนแล้วค่ะเริ่มอ่อนแล้ว อืม กัดแล้วแตกเปาะออกมาเลย นี่ค่ะข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ ข้างในเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ มาจ้ามาจิ้มกับพริกเกลือกันเลยจ้าอุ้ยลนลนลน
แล้วของเข้า
มันแข็งใช่ไหม อืมอ่ะลองลูกเนี้ย อืม มันก็เป็นความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะออกแบบ ฝาดนิดๆแต่ก็ไม่ได้ฝาดมาก ไม่ได้ฝาดมากจนกินดิบไม่ได้ จิ้มปลาร้าสับนี่น่าจะแซ่บนะคะ